สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เมืองน้ำแข็งพัทยา บัตรเข้าชมผู้ใหญ่ 310 บาท เด็ก 250 วันนี้มากับคุณพ่อคุณแม่นะครับ อันนี้ถ่ายย้อนให้ดูด้านหน้าทางเข้านะครับ ซื้อบัตรเสร็จมายื่นตรงทางเข้าตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลย เข้ามาก็จะเจอรูปปั้นแกะสลักเป็นรูปต่างๆมากมายครับ อันนี้มีต้นไม้นะครับ สีขาว มีสัตว์ต่างๆนะครับ มองเลยกำแพงไปก็จะเห็นเมืองขนมหวาน ไปชมคลิปกันได้นะครับ เดินข้างนอกนานแดดเริ่มร้อนครับ มาเดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน ทางเข้าโดมน้ำแข็ง พื้นที่พักคอย ซึ่งก่อนเราจะเข้าไปเมืองน้ำแข็งนะครับ เราต้องมาเปลี่ยนรองเท้าก่อน อันนี้เสียค่าเช่านะครับ ส่วนถุงเท้าแจกฟรี ใส่รองเท้าเสร็จก็มาเลือกเสื้อคลุมกันก่อนครับ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปผจญความหนาวกันครับ ก็ผ่านประตูนี้ไปนะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องพักคอย ให้พักปรับอุณหภูมิสัก 2 นาทีครับ ครบแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยครับ โอ้ เข้ามาก็จะเห็นทั้งหมดเนี่ยเป็นน้ำแข็งหมดเลยนะครับ มีรูปต่างๆ อันนี้เป็นรูปแผนที่ประเทศไทย สามารถเอามือไปจับตัวน้ำแข็งได้เลยนะครับ ไม่ละลาย คงตัวอยู่ได้ เป็นรูปร่างต่างๆ อันนี้เห็นเป็นรูปรถตุ๊กๆนะครับ ขึ้นไปนั่งกันดีกว่า อุณหภูมิคือหนาวเย็นเยือกมากครับ ถ่ายรูปได้ทุกมุมเลยนะครับ แล้วก็มีแสงสาดส่องไปที่น้ำแข็ง Frost Snow Wonderland ไปดูข้างในกันครับ โอ้ เข้ามาเห็นเป็น สีขาวเหมือนหิมะทั้งหมดเลยนะครับ
โอ้โหหนาวหนาวตอนนี้เราอยู่ที่เมืองน้ำแข็ง Pattaya หนาวเพราะว่าติดลบ ได้10 15 องศา แล้วหนาวจริงๆ
หนาวมากๆครับในนี้ คงอยู่นานกว่านี้ไม่ไหวครับ ออกมาข้างนอกก็ เย็นขึ้นหน่อยครับ แต่ก็ยังหนาวอยู่ดี เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศรอบๆที่เหลือกันครับ โซนนี้มีโต๊ะเก้าอี้นะครับ ลักษณะเป็นบาร์ให้เราได้นั่งกันครับ Happy Valentine โซนบาร์นี้เนี่ยก็มีบริการเป็นน้ำดื่ม แจกฟรีนะครับ ออกมาข้างนอกกันแล้วครับ โอ้อุ่นขึ้นเยอะเลยครับ อันนี้บรรยากาศรอบๆมีโซนนั่งพักนะครับ ทานอาหารถ่ายรูปบริเวณนี้ได้นะครับ กลับแล้วครับ บรรยากาศข้างนอกก็คือ แดดร้อนเลยครับ ต้องกางร่มเดินกัน ขอบคุณทุกท่านครับที่รับชมคลิปนี้มาจนจบ ถ้าท่านชอบท่านสามารถกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหรือกด Subscribe ได้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ